สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับไก่ที่ช่องไก่พาเลาะ มื้อนี้ไก่สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งสวนมัน แล้วก็ พอพอเห็นต้นมันตายได้จ้ะ ก็เลยมาสามจ้ะ นี่ เป็นลำมันสดๆเลยจ้ะนี่ ลำมันสดๆที่ ไก่หักมาจากต้นเลยจ้ะ ตรงใดต้นใดที่มันมีอั่นเกินสองง่าก็ก็สิหักหักมาสามนะจ้ะ มื้อนี้มาสามมันนำกันได้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น คันเราบ่มีลำมันจั่งซี้เราก็สามารถเอาลำสดๆของต้นจากต้นนี้มาสามได้เลยจ้ะ ก็สามารถติดได้คือกันจ้ะ เพราะว่าไก่ทดลองมาแล้วจ้ะว่ามันติดจ้ะ นี่จ้ะต้นที่ อันนี้ต้นที่สามไว้ แต่โดนแล้วเด้อจ้ะนี่มันติดแล้วจ้ะนี่ ซื่นบักคักเลยจ้ะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปสามมันให้เพื่อนๆเบิ่งได้จ้ะ
เขาหาไม่ ช่างวะ
มันก็ตกคักตกแน่เนาะ
อืม
ตกบ่ต้อง
เออ ไม่ไม่แม่นหัว
ฝนตกนิดนึงจ้ะ
มันคือหน้ามาเป็นแม่ไม่เหรอ
ของอีอันแน่นอยู่หันก็สิเปียแต่ขันเปียโดน
เจ้าว่าได้
บ่คิดว่าเลย อันนี้ต้นเขียวๆนั่นอันหัวเน่าเนาะ
อืม อืม
เป็นอันออกอันเพลงที่โกงห้าขาวๆนี่เด้
แล้วกันขอเชียน
เออ
กดลงหัน
กันขอสิใจดีอันใจว่าดีอันของไทยในเช่นบ่
มันมียังไม่เหี้ย
ไปที่สองสอง
จงไว้แค่สองงา อันนี้ก็หักออกมาสองงา มันมีสี่งาเนาะ ก็เสียบลงเลยจ้ะ
อย่ามึงห่างกันได้ดอกนะ
จ้ะ
เดี๋ยวแค่สิข้ามไปแล้ว
จ้ะ
อืม ตอนที่ได้ก็มาเป็นแม่ใหม่
ตายติดต่อกันสี่ต้นเลยจ้ะ เสียบสี่ต้นไปเลยจ้ะนี่ เนี่ยบรรยากาศกับฝนลิ่นจ้ะ อากาศเย็นๆบ่ได้กรีดยาง
เออใช้มองไหนมันเอา
สิบมื้อแล้วจ้ะ
โหอยู่เทิงเทิงคนบ่ถึงห้าง นี่มันบ่เนาดอกหมองเฮาที่สามอยู่นี่
นี่แหละที่ได้น้ำซุปสามนี่แหละอันนี้ก็ได้
อืมเพราะว่ามันห่าง
เป็นหัวแท้
มาอัปเดตได้จ้าเพื่อนๆ อันนี้เป็นมันที่ มันที่สามไว้นะจ้ะ เอาลำสดๆจั่งซี้จ้ะ ลำสดๆมาเสียบใส่ มันก็ป่งอยู่เด้อจ้ะนี่ป่งยอดติดแล้วจ้ะ นี่ก็ มันถืกฝน มันใบก็เขียวขึ้นนะจ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ ตรงไหนที่มันตายเราก็สาม เพื่อมันได้หัวจ้ะ นี่ฝนตกหนัก สิบเอ็ดมื้อแล้วจ้ะ ติดต่อกันจ้ะ ตรงร่องมันกะมีน้ำหงจ้ะพี่น้อง น้ำหงร่องมันนิดนึงจ้ะ ใบกะเหลือง ตรงใบเหลืองกับใบเหลืองจ้ะ ตรงตรงที่มันนั่น น้ำมันหงจ้ะ น้ำมันซุ่ม ดินมันซุ่มเกินไป เฮ็ดให้ต้นมันนี่ เริ่มใบเหลืองเลยจ้ะ ย้านเน่าอยู่จ้ะพี่น้อง ตรงเขียวก็เขียวดีอยู่จ้ะ ตรงเหลืองก็เหลือง ตรงที่มันโนนมันก็เขียวอยู่จ้ะ นี่ นี่ก็เป็นลำมันที่ไก่หักมาจากต้นนะจ้ะเนี่ย เสียบลงไปเลยจ้ะ เสียบลงประมาณนี่จ้ะ ลึกประมาณสองข้อมือเฮานี่เลยจ้ะ บ่ต้องเอาลึกคัก จ้ะ เดี๋ยวมันก็ฟื้นจ้ะ เพราะว่าดินมีความซุ่มชุ่มชื้นอยู่จ้ะ เดี๋ยวมันก็ติดจ้ะ อันนี้อีกต้นหนึ่งที่สามไว้ได้จ้ะ อันนี้ต้นหนึ่งที่สามไว้ตะโดนแล้วได้จ้ะนี่ อันนี้ต้นสามแล้วจ้ะ เพราะว่าสังเกตเบิ่งใบมันจะร่วงตรงข้างล่างแล้วจ้ะ มันเป็นต้นสามจ้ะนี่ แล้วก็บ่มีตอ มันก็ติดอยู่ได้จ้ะ คันเพื่อนๆบ่มีอั่นลำมันนะจ้ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ นี่หักจากต้นมันนะจ้ะ เอามาสามมันก็ติดดีจ้ะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ไก่ก็ เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆชาวสวนมันเบิ่งเด้อจ้ะ นี่ฝนก็ยังรินอยู่จ้ะช่วงนี้จ้ะ ฝนตกติดต่อกันบ่ได้ไปกรีดยางจ้ะ ก็เลยมาเบิ่งสวนมัน ว่ามัน มันมันตายบ่ ก็มันตายหลายได้อจ้ะ เพราะว่าช่วงเดือนพฤษภานี่ มันแล้งแรงนะจ้ะ มันก็เลยตายหลาย ฝนบ่ค่อยตกเลยจ้ะ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆจ้ะ มันหัวตะตก เร่งช่วงอั่นเดือนสิงหา เดือนมิถุนาสิงหานี่จ้ะ ก็เลยเอามาสาม สามมันจ้ะพี่น้อง หัก นี่ต้นนี้จะมีสามกิ่งนะจ๊ะ แล้วก็หักออกกิ่งหนึ่ง ออกกิ่งหนึ่ง ตรงใดที่มันตายเราก็ เสียบลงเลยจ้ะ เสียดายพื้นที่จ้ะ ให้กลัวเราสิ ปล่อยให้มันห่างๆจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวจะสิหักให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ้ะอันนี้มันมีสามงา แต่บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าเราจะได้ ตัดแต่งกิ่งอยู่แล้วเราก็หักออกอยู่แล้วจ้ะ หักออก หาตรงไหนที่มันตายอีก สำหรับพันธุ์มันนี่ ก็ส่วนมากจะเป็นพันธุ์แปดหนึ่งจ้ะ จะเป็นก้านสีแดงๆจั่งซี้จ้ะ ก้านสีแดงงามนะจ้ะ พันธุ์แปดหนึ่ง นี่ เห็นตุ่มตาแล้วจ้ะ นี่เราก็เสียบลงเลยจ้ะนี่ นี่ต่อเก่ามันเราก็เอาต่อต่อเก่าออก แล้วก็เสียบลง จ้ะบ่ต้องเสียบลึกคักจ้ะเสียบพอมันอยู่ก็ได้จ้ะ ตรงงามก็งามคักๆจ้ะ เดี๋ยว อันนี้ก็เสียบใส่คือเก่าจ้ะ นี่ตรงงาม ตรงงามก็ท่วมหัวเราจ้ะ นี่จ้ะตรงงาม โอ้ยลม นี่ตรงงามก็ท่วมหัวไกลแล้วจ้ะนี่ เพียงหัวแล้วท่วมหัวแล้วจ้ะ ตรงงามก็บ่มีตรงตายแล้วจ้ะส่วนมาก ก็บ่ค่อยตายดอกช่วงช่วงที่มันงามนี่ นี่พันแปดหนึ่ง เพิ่นสิเอาพันแปดหนึ่งใส่หลายแล้วจ้ะ เพราะว่าอั่นปีกายนี่ปลูกพันแปดหนึ่งแล้วพันแปดหนึ่งมัน หัวใหญ่กว่าทุกพันธุ์ก็เลยเอาพันแปดหนึ่งใส่หลายกว่าทุกพันธุ์นะจ้ะ นี่เห็นตรงแล้วจ้ะ ตรงที่มันตาย ก็ เสียบลงเลยจ้ะนี่
ลาไปก่อนเด้อจ้า มื้อนี้สามมันแล้วแล้วจ้า สวัสดีจ้า